สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะครับตีห้าสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับ หนุมานกองปราบบุกรวบตัวหลงจู๊สมชายเจ้าพ่อบ่อนภาคตะวันออกคาคฤหาสน์หรูกลางเมืองระยอง ถึงกับต้องผงะระหว่างค้นบ้านเจอประตูกลไกลับกดสวิตช์ซ่อนชั้นวางของเผยให้เห็นทางลงห้องใต้ดิน กลายเป็นห้องโล่งๆปูด้วยพื้นหินอ่อนว่างเปล่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย เจ้าตัวบอกผมถูกกลั่นแกล้ง
แกล้งครับ ผมโดนผมโดนกลั่นแกล้งครับ โดนกลั่นแกล้งเอาคดีเก่าผมไม่เคย
หลงจู๊คะตกลงหลงจู๊นี่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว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 ให้เสร็จกระบวนการนี้ก่อนแล้วผมค่อยให้ข่าวตอนนี้ผมไม่ให้ข่าวนั้น ผมขอร้องไม่ให้ข่าวผมผมไม่ผมไม่ให้ข่าว ตอนนี้ผมผมผมเดี๋ยวออกมาค่อยว่ากัน
ผบตรพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขลงพื้นที่เค้นสอบเครียดด้วยตัวเองระบุนายสมชายยังให้การปฏิเสธไม่พบว่าเกี่ยวข้องกับคดีของเสี่ยโป้
ขบวนการ เป็นกระบวนการที่มีเงินมีทองนะครับแล้วก็มี เมื่อมีเงินก็มีอำนาจเรื่องการสอบเส้นทางการเงิน ก็จะทำงานคู่กับทางปปงนะครับเรื่องการดำเนินคดีเนี่ย ทำเต็มที่ ครับถ้าใครมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็ขอให้พี่น้องประชาชนขอให้แจ้งมายืนยันว่าเราจะดูแลเรื่องความลับเรื่องข้อมูล แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของคนที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ตำรวจทำเพราะกดดันตำรวจทำเพราะอย่างนู้นอย่างนี้ มันไม่ใช่นะครับคือผมเรียน หลายรอบแล้วว่าเรื่องการสร้างประเด็นสร้างกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่บั่นทอนการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยให้พิจารณาให้ดีให้มีให้ฟังโดยวิจารณญาณ แต่ยืนยันว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่เคยหวั่นไหวแล้วก็จะทำงานไปเรื่อยๆ
ล่าสุดศาลให้ประกันตัวแล้ววงเงิน สามหมื่น บาทแต่ต้องติดกำไล อี เอ็ม ห้ามออกจากประเทศ ขณะที่คุณสันทนประยูรรัตน์อดีตรองผู้กำกับสันติบาลโผล่ที่ศาลบอกการจับกุมครั้งนี้ก็เหมือนเล่นละครเตรียมการกันไว้ล่วงหน้าแล้วจะมาตามนายสมชายว่าไม่รู้จักเสี่ยโป้จริงหรือไม่เพราะตนก็เห็นโทรศัพท์คุยกันเป็นประจำ ปรากฏว่าระหว่างที่นายสมชายเดินออกมาคุณสันทนะตะโกนถามคิดถึงเสี่ยโป้หรือเปล่า
พบ นะได้มาพบอย่างแรกคือเรามาพบพนักงานสอบสวนเพราะผมได้ให้ข้อมูลไปก็มากพอนะเกี่ยวกับเรื่องคดีของเขานะหรือการรวมตลอดถึง ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับโป้ด้วยนะ ถ้ามีโอกาสในส่วนตัวได้พบพูดคุยกับเขาก็จะถามนะถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วยนะก็ถึงอยากจะรอนะคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นโอกาสอันดีที่จะได้พบกันต่อหน้าครั้งแรกนะครับผมไม่เคยพบกับเขาคุยกับเขามาก่อน
เขาห้ามถ่าย แต่เขาเรียกออกมา เขาเป็นใคร นะเขาไม่เคยโดนศาลในนี่หรอ ไม่รู้อะเขาไม่เคยโดนศาลเรียก
เปิดปฏิบัติการล็อกตัวไอ้แหบคนร้ายที่ฆ่าข่มขืนเด็กเก้าขวบกลางทุ่งนาที่อำเภอปักธงชัยนครราชสีมาหลังตำรวจไล่ล่านานเกือบหนึ่งวัน
เจอแล้วครับ เจอผู้ต้องหาแล้วครับ
โดยตำรวจระดมกำลังกว่า สองร้อย นายติดตามกระทั่งเจอตัวนายอนุวัฒน์หรือแหบในกระท่อมหลังบ้านขณะกำลังเดินย้อนกลับมาบ้านตัวเองยังพบด้วยว่าไอ้แหบเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับเด็กที่ถูกฆ่าและเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำมาได้แค่สองเดือนเศษในคดีกระทำชำเราเด็กชาย แม่เด็กกล่าวทั้งน้ำตาบอกเสียใจมากถ้าลูกยังรับรู้ได้ไม่ต้องห่วงแม่ห่วงย่าขอให้หลับให้สบาย ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญระบุไอแหบรับสารภาพโดยเย็นวันที่สิบกุมภาเห็นเด็กอยู่ลำพังเดินถือผ้าห่มไปบ้านยายจึงเกิดอารมณ์ทางเพศเข้าไปอุ้มเด็กไปที่ริมสระและลงมือข่มขืนก่อนบีบคอจากนั้นหนีเข้าไปในป่าก่อนเย็นวันต่อมาหิวเลยกลับมาบ้านเตรียมหนีต่อล่าสุดถูกแจ้งสี่ข้อหาหนัก
สสเอปารีนาบอกตอนนี้โอเค เดินเข้าสภาสีหน้าเครียด หลังปปชชี้มูลผิดจริยธรรมร้ายแรงและส่งให้ศาลฎีกาพิจารณาต่อ เจ้าตัวโพสต์ ขอกราบศาลได้โปรดเมตตาเป็นเพียงเกษตรกรเลี้ยงไก่ก่อนมาเป็นสส ทนายขอให้งดแถลงข่าวเพราะเป็นคดีแรกของไทยขอศึกษาและเตรียมตัวอย่างละเอียดก่อน ล่าสุดมีให้ลุ้นอีกปปชเตรียมสรุปคดีสสเอปารีนายื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ โดยเลขาธิการคณะกรรมการปปชคุณวรวิทย์สุขบุญเผย มีอีกสามกรณีที่ปปชชุดใหญ่เตรียมลงมติ ทั้งเรื่องสถานะเจ้าหนี้เงินกู้ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทแต่ลูกหนี้ปฏิเสธว่าไม่ได้กู้ ทั้งเรื่องราคาสมเด็จพระบางขุนพรหม สองจุดห้า ล้านบาทที่ได้จากอดีตสามี รวมไปถึงการแจ้งครอบครองที่ดินพทบห้ารวมห้าสิบแปดแปลงเจ้าตัวบอกฝ่ายบัญชีคลาดเคลื่อนจริงๆมีแค่ยี่สิบเก้าแปลง รองเลขาธิการคณะกรรมการปปชในฐานะโฆษกปปช คุณนิวัติชัยเกษมมงคลเผย ยังมีสสอีกราวสิบคนส่อผิดจริยธรรมร้ายแรง อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงและส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปชชุดใหญ่พิจารณาตั้งกรรมการไต่สวนต่อไป ล่าสุดคุณศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยืนยันว่าสสที่บอกนั้นมีทั้งหมดสิบสามรายมาจากหกพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล เช่นพรรคอนาคตใหม่มีสองคนพลังประชารัฐสองคนประชาธิปัตย์สองคนเป็นต้น ถือครองที่ดินส่อผิดกฎหมาย
สอบน้องชายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนาน ห้า ชั่วโมง ปมติดสินบน ยี่สิบ ล้าน ทุจริตที่ดิน โดยนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานบริหารบริษัท Real Estate Development จำกัด เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกในคดีติดสินบนเจ้าพนักงาน เพื่อเช่าที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ หลังให้ปากคำนายสกุลธรเปิดเผยสั้นๆว่าคิดว่าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องคือการช่วยเหลือราชการ ยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับสองเจ้าหน้าที่ที่ถูกศาลตัดสินไปก่อนหน้านี้
ผมคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแค่นี้นะครับ
ค่ะเราเราปฏิเสธข้อกล่าวหาหรือเปล่าคะ
อ๋อแน่นอนครับผมคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราช่วยเหลือราชการนะครับผมยังเชื่อมั่น
เราเรายังยืนยันไหมคะว่าเราเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่คนนั้นนะคะ
อ๋อยืนยันอย่างที่เคยชี้แจงไปแล้วทุกอย่างครับ
วันนี้วันนี้เราได้ชี้แจงกับตำรวจไปในเรื่องไหนคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับพอดี ขอตัวขอตัวขอตัวนะ
โดยนายสกุลธรให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาขอยื่นหนังสือคำให้การอีกครั้งภายใน สามสิบ วัน
ผู้ใช้ ให้สินบนเจ้าพนักงานครับก็คือพอเรียกมาแจ้งข้อหาแล้วก็ต้องแล้วแต่ถูกกล่าวหาว่าจะให้การอย่างไรนะครับแล้วก็จะต่อสู้ยังไงจะอ้างพยานหลักฐานอะไรเราก็ต้องสอบสวนตามพยานที่กล่าวอ้างเพื่อพิสูจน์ นะครับให้เห็นความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาครับก็จะมีหลักฐานพอสมควรนะครับที่จะ เชื่อว่าน่าจะได้มีการกระทำผิดตามข้อกล่าวหาจึงได้มีการออกหมายเรียกครับ
วิวาทะเดือดสองสสถึงขั้นไม่เผาผีจะตามจองเวรทุกชาติภพไป หลังคุณศิระเจนจาคะขุดคดีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์สร้างบ้านรุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาปัดฝุ่นขึ้นมาอีกครั้ง ล่าสุดพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ชี้ มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างตนกับนายศิระ นายศิระไปสมคบคิดกับบรรดาพวกนักร้องและกรมป่าไม้เนื่องจากตนร้องอยู่หลายคดีของนายศิระ นายศิระพยายามทำผลงานเรียกเงินจากพรรคพลังประชารัฐ เป็นสสที่ศีลไม่เสมอกันตนเป็นสสควบตำแหน่งอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่นายศิระเป็นสสที่เคยเป็นอดีตนักโทษ พวกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ล่าสุดคุณศิระเจนจาคะยืนยันไม่ได้สมคบคิดกับใครหรือคดีอะไรขึ้นมา ไม่ได้ทำไปเพราะว่าหวังสร้างผลงานพูดแบบนี้อาจเข้าข่ายหมิ่นประมาท ขอประกาศถ้าตายไม่ต้องมาเผาผีแต่ถ้าท่านตายก็จะไม่ไปเผาผีท่านเช่นกัน จะตามจองไปทุกชาติไปจะทำกับที่ทำแบบนี้เหมือนกันทุกชาติ
ก็มันฮั้วกันนะก็รู้ว่าเป็นจบแล้วยังไปสร้างเรื่องอีกเนี่ยผิดเจอกันผมก็ลุยหมดนะ รู้จักผมน้อยไปถ้าผมหนุ่มนะไอ้พวกนี้ไม่เหลือนะนี่ผมเจ็ดสิบกว่าแล้วไปถามคนนาแกที่สมัยก่อนเป็นไงมุกดาหารเป็นไงถามคนนั้นเปาะไปเป็นยังไงนายศิระถือว่าถึงแม้จะเป็นสส เหมือนผมนะ แต่ศีลมันไม่เสมอกันนะคือผมเป็นสสที่เป็นอดีตผบตร แต่คุณศิระเนี่ยเป็นสสที่เป็นอดีตนักโทษ นะถูกจำคุก
เขามีหลักฐานไหมว่าผมเคยติดคุกถ้าไม่เป็นความจริงท่านพิสูจน์ไม่ได้ว่าผมเคยติดคุกเนี่ย ท่านต้องรับผิดชอบฝากถึงท่านด้วยในเมื่อลักษณะของท่านเนี่ยเป็นการจองเวรจองกรรมผมอย่างนี้นะหนึ่ง ผมตายไม่ต้องมาเผาผีผม สอง ท่านตายผมไม่ไปเผาผีท่านสามผมจะทำลักษณะอย่างที่ทำท่านทำกับผมเนี่ย ทุกภพทุกชาติไปและผมจะทำอย่างท่านที่ทำกับผมอย่างนี้
สบคแถลงจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม สองร้อยหนึ่ง ราย มาจากสมุทรสาคร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย กรุงเทพมหานคร สิบเจ็ด ราย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกประกาศพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สี่ รวมเป็น ยี่สิบ คนแล้ว หมอเบิร์ตอภิสมัยผู้ช่วยโฆษกสบคเผย ส่วนของจุฬาลงกรณ์ต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม ตลอดจนติดตามเชื้อในพื้นที่ใกล้เคียงรอบๆจุฬาทั้งตลาดและชุมชน การติดเชื้อมักมาจากภายในสำนักงาน กินข้าวด้วยการรับประทานอาหารไม่ใส่หน้ากากอนามัย แต่ยังควบคุมสถานการณ์ได้
การติดเชื้อมักจะมาจากสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คือการติดเชื้อภายในออฟฟิศหรือสำนักงาน คือการที่เราไปทำงานสถานที่เดียวกัน เราพบกันทุกวัน เราคุ้นเคยกัน มีการรับประทานอาหารร่วมกัน ก็เกิดความไว้วางใจ และจุดเสี่ยงก็คือตรงนั้นแหละค่ะ คือการที่เราอาจจะป้องกันตัวเองสวมใส่หน้ากากขณะที่ออกไปนอกสถานที่ทำงาน แต่ขณะที่เราอยู่กับเพื่อนร่วมงาน เราก็ลดการ์ดตัวเองลงก็เป็นจุดเสี่ยงสูงนะคะ เราพบว่าการสแกนหน้าของบุคลากรก็ถือได้ว่าเป็นความเสี่ยงนะคะ ในโรงงานมีการสแกนนิ้วมือ สแกนนิ้วมือก็เสี่ยง สแกนหน้าก็อาจจะกลายเป็นความเสี่ยงที่เราต้องทบทวนกัน ก็นำมาฝากเป็นมาตรการที่ต้องทบทวน กับอีกส่วนหนึ่งนะคะ กทมจะเป็นเรื่องของการอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นหอพัก เป็นคอนโด หรือว่าเป็น ชุมชนที่มีความใกล้ชิดกัน ตรงนี้มาตรการดูแลตัวเองก็ยังถือได้ว่ามีความสำคัญสูงสุดค่ะ
ล่าสุดจังหวัดนนทบุรีพบหญิงไทยเป็นนักรังสีการแพทย์ท้อง หก สัปดาห์ติดโควิด สิบเก้า
กระทรวงสาธารณสุขเปิดแผนกระจายวัคซีนโควิดซิโนแวคจากจีนล็อตแรกภายในกุมภาพันธ์ สองแสน โดส ลง สาม พื้นที่ คือสมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร และตาก โดยผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ประธานอนุกรรมการบริหารจัดการโรคติดต่อแห่งชาติ นายแพทย์โสภณเมฆธนแจงชัด ไทยจัดหาวัคซีนไว้ สอง ชนิด คือจากแอสตราเซเนกาและซิโนแวค แบ่งเป็น สอง ระยะ ระยะแรกเป็นการฉีดในช่วงที่มีวัคซีนจำกัด ลดอาการป่วยรุนแรงและการเสียชีวิต เน้นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มที่มีโรคประจำตัวและอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ส่วนระยะที่สอง เมื่อวัคซีนมีมากขึ้นจะกระจายให้ครอบคลุมทั้งประเทศ
แนวทางเนี่ยนะครับที่สำคัญคือยึดหลักเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของประสิทธิภาพนะครับความรวดเร็วในการที่จะฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนนะและอีกประเด็นนึงคือเรื่องของความเป็นธรรม ในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยนะครับสมุทรสาครนะฮะกทมนะครับที่แม่สอดจังหวัดตากนะฮะแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็คงเป็นทั้งพี่น้องประชาชนด้วยนะครับบวกกับบุคลากรทางสาธารณสุขแล้วก็คนที่ทำงานไปสัมผัสกับเชื้อนะอันนี้เราได้วัคซีนมาพอสมควรนะครับสองล้านโดสนะครับแล้วก็บริเวณที่เกิดการ ติดเชื้อนะฮะหรือที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยเราคิดว่าเราสามารถบริหารจัดการได้ได้ดีระดับหนึ่งครับ
ส่วนแผนกระจายวัคซีนโควิดจากซิโนแวค สอง ล้านโดสที่จะนำเข้าช่วงกุมภาถึงพฤษภา ระยะแรกจะให้ สิบ จังหวัด คือสมุทรสาคร กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด และตาก โดยอาจปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ตามห้วงเวลาที่ได้รับวัคซีน
คุณกาละแมประกาศยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการไม่มีกำหนดเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมหลังรีวิวสินค้าเข้าข่ายโฆษณาเกินจริง ยืนยันที่ทำไปเพราะไม่รู้ว่าผิดกฎหมายและจะไม่ขอทำผิดอีกเป็นครั้งที่สอง
นี่จึงเป็นสิ่งที่หนูอะ ออกมาบอกว่าเฮ้ยหนูต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างกับสังคม หนูทำงานเป็นสื่อมายี่สิบกว่าปีครั้งนี้หนูพลาด หนูบอกคำตรงเลย หนูแม่งพลาดว่ะแล้วก็ หนูแม่งไม่รอบคอบว่ะ หนูไม่เคยดื้อดื้อดันดันทุลัง ผิดหนูว่าผิดว่ะ ลงโทษหนูก็ได้รับการลงโทษเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งหนึ่งอะที่หนูจะทำเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมแล้วคนที่เขาดูหนูได้ก็คือ หนูก็ยุติการเป็นพิธีกรเลยครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับคนที่ชื่อกาละแม และแม่จำมันไม่ลืมมันเป็นบทเรียนราคาแพงและแม่บอกไว้เลยว่าแม่จะไม่ทำผิดซ้ำสองอีกวันนี้แม่กราบขอโทษทุกท่านจริงค่ะ
ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เพิ่มโทษจำคุกเบนซ์เรซซิ่งเป็น สามสิบหก ปี แปด เดือน ฐานสมคบค้ายาและฟอกเงิน สุดท้ายไม่ได้ประกันถูกคุมตัวส่งเรือนจำทันที โดยคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่ง แปด ปี ฐานร่วมกันฟอกเงินแต่ได้รับการประกันตัวและใส่กำไล อี เอ็ม กระทั่งล่าสุดศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้จำคุกตลอดชีวิตเบนซ์เรซซิ่งในข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือหรือสมคบกันกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดส่วนความผิดตามพรบฟอกเงินจำคุกอีก ห้า ปีแต่ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุก สามสิบหก ปี แปด เดือนและปรับกว่า สามล้านสามแสนบาท หลังฟังคำพิพากษาเบนซ์เรซซิ่งสีหน้าเศร้าแต่ยังยิ้มและกอดแม่ถูกคุมตัวไปยังทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางซึ่งครอบครัวยังไม่ได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวเนื่องจากเตรียมเอกสารและหลักทรัพย์ไม่ทัน
ดี เอส ไอ บุกจับเนเน่โมเดลลิ่งหลอกเด็กชายมาถ่ายภาพอนาจารส่งขายต่างประเทศพบเด็กตกเป็นเหยื่อหลายพันคนเจอไฟล์ภาพอนาจารกว่า ห้าแสน ไฟล์ จับได้สองคนคือเนเน่ดนุเดชและนายหมีธกรหลังได้รับการประสานจากสำนักงานตำรวจสหพันธ์ออสเตรเลีย พบทำมานาน เจ็ดถึงแปด ปี
การจับเคสนี้น่าจะเป็นเคสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่มีไฟล์ภาพลามกอนาจารคือมีภาพลามกอนาจารของเด็กเนี่ยประมาณ ห้าแสน ภาพ ซึ่งเขาใช้ห้องตรงนี้นะครับเป็นเป็นเหมือนโมเดลลิ่งนะครับแล้วก็มีห้องนอนห้องหนึ่ง สำหรับถ่ายภาพลามกนะครับแล้วก็ให้เด็กเนี่ยกระทำเกี่ยวกับเรื่องของลามกอนาจารแล้วบันทึกภาพไว้ นะครับแล้วก็ส่งไปในเครือข่ายที่เขาเขาเขาดูแลกันอยู่ภาพพวกนี้ไปขายกันนะครับในกลุ่มพวกที่ชอบแบบนี้เพราะมันดูแย่มากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กเล็กๆผมว่าเป็นความเสื่อม แล้วก็เป็นเรื่องที่ที่เป็นภัยร้ายแรงฝากทางไปทางผู้ปกครองด้วยดูแลเด็กนะครับเพราะเด็กอาจจะถูกหลอกอาจจะถูกล่อลวงด้วยการ ชักชวนชักจูง นะครับให้มาถ่ายแบบก็อาจจะคิดว่ามีรายได้อาจจะมีชื่อเสียงนะครับก็เข้ามา ก็กลายเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ไป
คนร้ายบุกยิงทหารยศร้อยโทดับคาค่ายทหารที่นครพนมคาดเป็นฝีมือคนในค่ายผู้เสียชีวิตคือร้อยโทรุ่งเฉลิมพันธ์สวัสดิ์หรือหมวดบอลหัวหน้าหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ค่ายพระยอดเมืองขวางล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมตั้งปมไว้สี่เรื่องคือชู้สาว ยาเสพติดขัดแย้งส่วนตัวและยิงผิดตัวโดยระหว่างทางที่หมวดบอลขี่รถเข้าบ้านคนร้ายดักซุ่มยิงสามนัดก่อนหนีไปคาดเป็นคนภายในเพราะรู้ทางเข้าออกค่ายดี ขณะที่ภรรยาหมวดบอลบอกสามีมีเรื่องขัดแย้งกับคนคนเดียวคือผู้บังคับบัญชาแต่ก็ไม่ตัดประเด็นเรื่องยิงผิดตัวหรือปมชู้สาวที่อาจเข้าใจผิดเพราะสามีเป็นคนคุยสนุกเข้ากับคนง่าย ล่าสุดได้ถูกสั่งย้ายแล้วนะคะสำหรับผู้บัญชาการมณฑลมทบสองหนึ่งศูนย์ให้มาช่วยราชการที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองเป็นการชั่วคราว
เจ้าหน้าที่ล่อซื้อและจับกุมชายชาวอินเดียลักลอบขายลูกเสือดาว สี่แสนสองหมื่น บาท ผู้ต้องหาอ้างรับลูกเสือมาจากสวนสัตว์แห่งหนึ่งใกล้กรุงเทพ
ล่อซื้อ เสือดาวนะครับ จับกุมผู้ต้องหาเป็นชาวอินเดียได้หนึ่งคนนะครับที่ปั๊มปตทพระรามสองโดยล่อซื้อเสือตัวนี้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะครับผู้ต้องหาหนึ่งคนที่ว่านี้กำลังจะขยายผลต่อนะครับว่า
ไปตรวจค้นบ้านพักย่านพระรามสองเจอเต่าลิงจิ๋วสุนัขจิ้งจอกกิ้งก่าหลายชนิดแต่ทั้งหมดมีใบอนุญาตไม่พบสัตว์ผิดกฎหมาย
มีเป็นขบวนการ
แจ้งข้อหาลักลอบค้าและมีไว้ซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มันเข้ามายังไง
ชาวบ้านฮือฮาบุกไปพิสูจน์ชิมน้ำบาดาลซ่าบอกรสชาติ
เมื่อวานก็ลองชิม
เหมือนโซดาจริงเจ้าหน้าที่รีบเก็บไปตรวจสอบ
เห็นว่าตอนนี้เขาเอานำไปสำรวจ สำรวจที่ห้องแลบใหญ่
ที่ริมถนนสายบ่อพลอยห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเจาะบ่อลึกกว่าสามร้อยเมตรเตรียมนำท่อลมลงไปเป่าเศษไล่เศษหินเกิดน้ำพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินสูงกว่าสามเมตรทำชาวบ้านแห่เดินทางเอาภาชนะมารอง
นะครับเพื่อจะดูว่า ขอให้สิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ
หลายคนลองดื่มน้ำบอกรสชาติคล้ายโซดาแต่ซ่าเหมือนโซดาค้างคืน
เจ้าของที่เนี่ย เจ้าของที่ผู้นำ มอบที่ดินให้ฟรีเลยสร้างงาน
ขณะที่นายสุเวชเจ้าของพื้นที่ยินดียกที่ดินที่ให้กรมบาดาลให้ชาวบ้านสู้ปัญหาภัยแล้ง
ต้องขอขอบคุณ